ถ่ายดู
สวัสดีครับ ก็มาอยู่กับชายบ้านนานะครับ เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็ไม่ได้ไปขับแมคโครนะครับ เพราะสัตว์ไอสระน้องนาโอ้ยตื่นเต้นไปหน่อย สระน้องนาครับ พอดีทำเสร็จแล้ว ก็ วันนี้ไม่ได้ไปขับแมคโครนะครับ ก็เลย ขออนุญาตเท่าแก่บอกว่าเดี๋ยวไปดูนาก่อน ก็นาก็ทำยังไม่ได้หรอกครับกำลังแฉะอยู่ แต่ไม่รู้ว่าฝนมันจะตกหรือมันจะแรงครับ แต่ถ้ามันตกก็คงใสจะไม่ได้ทำก็ทิ้งให้มันร้างอยู่งั้นแหละ แต่ถ้ามันไม่ตกก็สงสัยได้ทำครับ นี่ มาดูช่างเตี้ยครับ ช่างเตี้ยดัดอะไรครับ อย่าบอกนะว่าดัดเหล็ก
ดันเหล็ก
นี่ทำเป็นวงกลมไปใส่อะไรครับผม
ใส่ถัง
อ๋อ ใส่ถังเพื่อเขาใส่น้ำยาง ใส่ขี้ยางใช่ไหมอ๋อ นี่ครับ โอ้ ผมไม่ได้มาตั้งไม่ได้มาไปขับแมคโครใหม่ครับ ขับฮิตาชิ ก็ช่างเตี้ยก็ขึ้นรู้สึกว่าไอตอนที่มาถ่ายคลิปนั้นก็กำลังขึ้นคาซี แต่มานี้ก็โอ้ยกดัมยกอะไรใส่แล้วก็ ดูสิครับ ต่อแล้วแหมถือว่า มันก็ไปได้เรื่อยๆนะครับ ดูเหมือนใหญ่เนาะช่างเตี้ยแต่ไม่ใหญ่แล้วเนาะกระบะมันน่ะ
ไม่ใหญ่หรอ
ไม่ใหญ่ใช่ไหมพอดีใช่ไหม
2 เมตร 10เอง
2 เมตร 10
แต่อาจจะยาวหน่อย
ไอ้3 เมตร 8ได้ไหม
3 เมตร 8นู่นเลย
โอ้3 เมตร 8ถือว่าไม่ยาวเท่าไหร่หรอก
จากเหลือรถเล็กเนาะ
ไม่ยาวไอตอนของผมนั่นก็3 เมตร 7 3 เมตร 8นี่แหละ
รถใหญ่มันก็อีกเรื่องหนึ่งเนาะ
นี่ครับ ดูครับพอดีเลยครับ
มาแต่ไทยฮิตาชิกันเลย
ช่างเตี้ยทำไมไม่ไป เวลาว่างตั้งเยอะแยะ
ที่ไทยเนี่ยดึงดึงดึงเลยนั่นตัว
โอ้โห
นั่นฮิตาชินะเว้ยหนาหนอ
อันนี้ดัดเหล็กเพื่อที่จะใส่ถังแล้วก็เอาไปนั่นครับ ใส่สิบล้อไปจะขนขี้ยางดูสิครับ ช่างเตี้ยเคลียร์งานครับงานออกไปเรื่อยๆ ก็นี่ครับ นี่จะสร้างใหม่จะทำกระบะใหม่แล้วก็ยกเครื่องใส่แล้ว ก็ทำไปเรื่อยๆครับ นี่แหละครับ อู่เล็กๆเด็กๆทำนะครับ สถานะไม่โสดแล้วนะครับ ตอนนี้
จ้า
เมื่อก่อนผมชอบพูดคำว่าโสด แต่ทุกวันนี้ผมพูดคำว่าโสดไม่ได้แล้ว ช่างเตี้ยมีคู่ครองแล้ว เมื่อก่อนครับผมมาไม่ค่อยทำงานนะครับนี่ครับ ทุกวันนี้มาปุ๊บก็เห็นก็แก๊กก็แก๊กทำงานครับกระจอกกระแจกทั้งวันครับ เมื่อก่อนมาเนี่ยโอ้ยนั่งมาเห็นนั่งก็นอน
โอ้
โอ้นี่
วันนี้อะไรอะไรก็เปลี่ยนไปแล้ว
อะไรอะไรก็เปลี่ยนไปหมดแล้วครับ พอดีได้จังหวะและได้โอกาสเขามาขุดไอ้ทำทางนะครับ มาขุดตัดหน้าบ้านก็พอดีเลยแม่ประจวบเหมาะอะไรจะขนาดนี้ <laughs> โอ้ช่างเตี้ยนี่ ต้องการต่อดั้มต้องการอะไรครับ เข้ามาได้เลยช่างเตี้ยครับ ไปกดหาที่ชอช่างเตี้ยนะครับ
โอ้โห
เขาก็มีเบอร์โทร
ฝากติดตามให้ด้วยครับ
มีเบอร์โทรมีอะไรอยู่ในนั้นแหละครับ
ฝากติดตามให้ด้วยนะ
YouTube ชอช่างเตี้ยครับผม นี่ครับรับต่อดั้มนะครับ ต่อครับแล้วแต่ซื้อเหล็กอยากจะได้เหล็กบางเหล็กหนานะครับ ก็ซื้อเอาเองหรือว่าจะให้ช่างเหมาต่อก็ได้
ไอ้ก็เที่ยวลิขิตเลยอ่านบานโชว์ อีโอ้ยเด้รอรอนานไอ้มันตั้งจัด
บะเริ่มมดเลยเนอะ
ฮะ
บะเริ่มทำไมมดเลย
ไม่กระทาเรือทำไมตะกดอัตรอเลย